โอเคสวยงาม นี่คือ Final Form ของผม มาครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ ดูดจวบๆมาอีก เก้าสิบ อื้อหือ มันช่างฟินเหลือเกิน แล้วก็ตีด้วย Super Effective นี่แน่ Very good กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับ deck Kabutops นะครับผม ซึ่งน้องก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เก่งขึ้นมามากนะฮะ หลังจากการมาของ Rare Candy เนาะ เพราะว่าเขาติดแค่หนึ่งจี้ก็สามารถทำ damage ได้ละ เขาจะสามารถ heal ตัวเองได้ตาม damage ที่ตัวเองทำได้นะฮะ ตีได้แรงเท่าไหร่ก็สามารถดูดเลือด heal กลับมาได้เท่านั้นนะฮะ ถือว่าขี้โกงพอสมควรเลยทีเดียว เราเอามาจับคู่กับโค้ชอย่าง Lucario นั่นเอง ซึ่งมีความสามารถคือ Fighting Coach นะครับ ที่ทำให้อ่าพวกโปเกมอนท่าต่อสู้เนี่ยตีแรงขึ้น ยี่สิบ แล้วก็มีน้องอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นใน deck นี้นะฮะ ก็คือน้อง Chatot เนาะ ความสามารถก็คือคุกกี้เสี่ยงทายนั่นแหละ พอใช้ skill นี้แล้วเราก็จะสับมือตัวเองเข้า deck นะครับผม แล้วก็จั่วขึ้นมาตามจำนวนการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามถืออยู่ หลักๆก็เป็นประมาณนี้ฮะ ถือว่าเป็น deck ที่เก่งมากเวลาเจอกับพวกคู่ต่อสู้ที่โจมตีไม่แรง แบบว่าต่อฮิตแบบประมาณสักไม่ถึงร้อยหรือประมาณร้อยนิดๆอย่างเงี้ย ถือว่าเก่งมากเลยฮะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาไม่ลงเนี่ย เราจะแบบอมตะได้เลย ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดู gameplay ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เนาะ ถ้าทุกคนกดไลค์ให้คลิปนี้กันแล้ว เข้าไปดู gameplay กันเลยฮะ โอเค เริ่มคนที่สองฮะ คนที่สองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าดีหว่า คนที่สองอาจจะดีก็ได้นะฮะ เพราะว่าไอเราก็ต้องรอแปลงร่างอยู่แล้วนะ โอ้ มาเป็นไฟฟ้าแบบนี้น่ะ มันดีหรือเปล่านะ มันเหมือนจะดีหรือเปล่าเนี่ย วางฟอสซิลไปก่อน แล้วก็ตีด้วยหมัดแย็บ นี่แน่ เอาเป็นหนึ่งแจ๊บ รุนแรงมาก โอ้ ยังมีคนเล่นปิกาจูร่างนี้อยู่แฮะ อ่าฮะ ฮิลไปครับ แต่เขาหารู้ไหม เขาหารู้ไหมว่าคอมโบผมกำลังจะมาน่ะ Lucario ไปครับ Rare Candy ไปครับ แปลงร่างไปครับ จี้จิตไปครับ แฮ่ติดจี้อะไรวะเนี่ย แล้วก็ตีด้วย Super Effective นี่แน่ Very good <laughs> ยอมเลยอะดีเจออย่างนี้อ่ะ โอ้ย โอเคเล่นคนที่สองนะ เจอไฟ อ่า เจอไฟ โอ้ เป็นไฟเต่าด้วย อืม อาจจะหยาบอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเขาเจอน้องคาวาอิ น้องคาวาอิ โอเค ยังไม่ใช่ น้องคาวาอิ โอเค ยังไม่ใช่ น้องคาวาอิ โอเค ยังไม่ใช่ โอเค ไม่มี แหม เรียกชื่ออยู่ประมาณ ยี่สิบ รอบ อ่า ผมคิดว่า <coughs> ผมยับไปก่อนเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ เทิร์นหน้าถ้า อ่า ยังไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมจะสลับเอา Chatot แล้วก็ไป สุ่มกาชากันเลย อย่าเพิ่งมีน้อง คากิได้เปล่า โอเค ยังไม่มี <coughs> อ่าฮะ หรือผม research ไปก่อนก็ได้ครับ ปุ๊บ ฮับ เอ๋ เป็นการ research ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์แฮะ โอเค ผมจะ คุกกี้เสียงทายไปเลยแล้วกันครับ เราได้การ์ดน้อยกว่าเดิมใบหนึ่ง แต่ว่า บนมือเราตอนนี้ไม่ค่อยใช้งาน ได้เท่าไหร่นะ โอ้โห ไม่ต่างจากเดิม แสดงว่าเขามีคากิแล้วถ้าเขาเล่นแบบนี้ ใช่หรือไม่ เขามีแล้วยังไงล่ะ น่ากลัวแล้วฮะ โอเค อย่างน้อยเรามีฟอสซิลเนาะ เราติด เทป อ่าติดที่ตัว นี้นะฮะ เขามีสี่ใบโอเค ชึบ ขอ Rare Candy ไม่มี แย่เหลียว เขาซาบรีน่าโอ้ซาบรีน่าอาจจะดีกับผมก็ได้นะเอาจริง โอเคมี Rare Candy อ่าฮะ ปึ๊บเข้ามาก่อน แต่ว่าผมก็ต้อง retreat แล้วเอา Chatot ไปรับเนาะ ซึ่งในระหว่างนี้ผมจะ ฟอสซิลไว้แล้วก็ Mimic อีกสักหนึ่งทีฮะ กาชาปอง โอเค ขอบคุณน้องนกแก้วที่ทำให้พี่มีวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเออ ถ้าเกิดว่าได้ยินผมเสียงแหบไม่ต้องแปลกใจนะฮะ น่าจะป่วยๆ feel like กับป่วยๆนิดหน่อยนะฮะ กราบขออภัย ตีไปด้วย damage เจ็ดสิบแบบเหงาๆ อือฮึ โอเค มี ลิซาดอนนะฮะ ผมตีไปอีกเจ็ดสิบ โดนสะท้อนอีกยี่สิบ ก็เหลือดูดได้แค่ ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง แอบเสี่ยงไปนิด ผมรีเลียไปเลยแล้วกันครับ ถ้าอย่างนี้ ลิเลีย แรคแคนดี้แปลงร่าง อ่าฮะ ติดจี้ให้ริโอรุไปก่อน แล้วก็ตีไปฮะ นี่แน่ อือฮึ Research ครับ โอเค Research แล้วยังไงต่อ มันแรงจังเลย โอเค สวยงาม นี่คือ Final Form ของผม มาครับ อ่าฮะ โอเค ผมตีไปก่อนละกัน หรือไม่ควรตีดีนะ ไม่เอาผมซาบีน่าไปก่อน แล้วก็ตีไปเลยครับ ดูดจวบๆมาอีกเก้าสิบ อื้อหือ มันช่างฟินเหลือเกิน เขาใช้คากิไปกี่ใบแล้วนะ ใบเดียว โอเค อ่าฮะ ไซรัส โอ้ ทำอย่างนี้ กับพี่ลูคาริโอได้อย่างไร ใจร้ายมากๆ ติดจี้แล้วตีไปฮะ ดูดจวบๆ อือฮึ ถึงจะแปลงได้แต่ก็ สลับเอาเต่าลงไปไม่ได้นะครับพี่ Professor อ่ะฮะ โอเค บาสไม่ช่วยฮะ โอเค มาฮะ ได้เริ่มคนที่สอง โอเค เจอต่อสู้เหมือนกัน อ่า งั้นผมลง Chatot ไปเลยนะฮะ น่าจะเป็นสงคราม โอ๊ะ เขาเป็นเด็กอะไรนี่ เอ๊ะ เป็นน้องไข่ต่อสู้ โอเค เป็นเด็กอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่า ผมขอละกันนะ ผมขอ คุกกี้เสี่ยงทายละกันนะ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปิ๊บ เอ๊ะ เหมือน เหมือนการ์ดไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะเนี่ย ที่เสี่ยงทายขึ้นมาเนี่ย โอเค เขามาครับผม อาจจะดีกับเราก็ได้นะ ได้เสี่ยงทายอีกรอบนึง อ่า ถือว่าดีกว่าเรา เอ้ย ดีกับเรา กว่าเดิม เอ๊ะ แต่ถ้าน้องเล่นอย่างนี้เนี่ย เอ่อ อ่า ยังไงดีล่ะ พี่ก็ไม่อยากจะพูดให้เสียน้ำใจอะนะ แต่ว่า น้องแพ้เอานะ ไป <laughs> โธ่ น้องไข่ มา ได้เริ่มคนที่เท่าไหร่นะ คนแรก อ่าฮะ เจอกับไฟฟ้าอีกเลี้ยว โอ้ เป็น กิราติน่านะฮะ แบบนี้มีสิทธิ์ว่าเขาอาจจะเล่นคู่กับตัวนกเวนก็ได้นะ เจ้านกเวน โอเค เอ็นเทิร์นโดไปก่อนฮะ อยากได้ชัตท็อตเลยอะ Professor เป็นกิราติน่ากับอะไรเนี่ย อยากรู้เลยอะ อือฮึ พึบ โอเค ผมแปลงตัวนี้ไปเลยดีไหม ไม่เอา ผมรอแปลงใส่ตัวหน้าดีกว่าครับ มีเกรนินจาละหนึ่ง อ่าฮะ มีนกฮะ ฮึบ เฮ้มือแปลกๆ มือแปลกๆ แต่เอาโค้ชลงสนามไปก่อนนะครับ อ่า เคสผมยังไม่ติดเนาะ นี่แน่ โอเค มีฮีนฮะ อ่า เทิร์นต่อไปเขาจะตีผมละ คือตอนนี้โค้ชผม ผมมาสองโค้ชแล้วนะ พี่โค้ชผมเนี่ย แต่ว่าพี่แมงง้องแง้งผมยังไม่มาเลย ตีไปก่อนแปดสิบฮะ นิ่งแน่ ยังไงสิ โอเคเขา research ครับผม โอ้ยเขา research ไปสองแล้วผมยังไม่ได้สัก research เลยอะ โอเคเขาตี โดนยั้งแรง มาโค้ชลงสนามไปอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บ อะไรเนี่ย What a hand ตีไปอย่างเหงาเหงาหกสิบ damage ผมคิดว่าเขาน่าจะพร้อมแปลงเกรนินจาแล้วนะ ดูจากมือที่เขาดองเอาไว้เนี่ย เธอหน้าถ้าได้ซาบีน่าก็คือจบเลย อือฮึเขาแปลงแล้วฮะ ไอโอโน เอ๊ะ อาจจะดีกับผมก็ได้นะ ซึบ ซับ โอเค มีซาบีน่า มีซาบีน่า คาร์เพนเตอร์ อย่าลงตัวอื่นมาละกัน โอเค อาจจะยากละ ถ้าเกิดมีโปเกบอลแบบนี้ อุ้ย แต่ถ้าเป็นแคโรมาสึได้อยู่ เชมินก็ได้อยู่ โอเคครับ อ่าช่วยบอกผมทีว่า อันนี้เราทำคลิป โชว์ deck อะไรนะ deck Kabutops ป่ะนะ ทำไม Kabutops ไม่โผล่มาเลย โอเคครับ จี จี อ่ะก็เคสนี้ก็เหมือนแสดงให้เห็นเนาะว่า ถ้ามันดวงสวยๆจริงๆแบบ Kabutops ไม่ขึ้นหรือว่า Chatot ไม่ขึ้นเนี่ย Lucario เองมันก็ไม่ใช่เป็นตัว support โง่ๆนะครับก็ยังสามารถแบบ อ่าโจมตีได้บ้างนะถ้าโจมตีของมันก็ สี่สิบ บวกกับอาบิตัวเองก็หกสิบเนาะแล้วถ้ามีอีกตัวนึงก็ อ่ามี Lucario อีกตัวก็จะเป็นแบบแปดสิบเลยก็ถือว่า พึ่งพาได้บ้างนะฮะ